ทุกคนวันนี้ฝ้ายกับเพื่อนนะคะ จะพาทุกคนแว้นไปที่วัดพระนครศรีอยุธยานะคะ ที่มีชื่อว่าวัดหน้าพระเมรุนะคะ ทุกคนไปชมกันนะคะ ว่าบรรยากาศระหว่างการเดินทางจะเป็นแบบไหนนะคะ ทุกคนไปดูกันเลยค่ะ
เขาสิพากระโดดน้ำ
นี่วัดเจดีย์สามปลื้มนี่ครับ นี่ เช็คแล้วนะ เดี๋ยวค่อยไปนะ
ไหว้ศาลหลักเมือง
ไป พะเนียดช้างใช่ไหมนี่
ใช่
เออก็ Elephant เย้ ถึงแล้ว
ของแรกจัง
อ่ะ
วัดหน้าพระเมรุนะคะ ศักดิ์สิทธิ์ตั้งแต่ทางเข้าแล้วค่ะทุกคน เราต้องเข้าประตูทางขวานะคะทุกคน มีสิ่งคุ้มครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะเลยค่ะทุกคนรู้สึกมีมนต์ขลังมากสำหรับครั้งนี้ก็เป็นรอบที่2แล้วนะคะ ครั้งแรกพาเพื่อนมาก็คือเพื่อนเป็นซับนะคะที่บริษัทก็เลยบอกว่าถ้าเพื่อนก็ขอพรนะคะ ไม่ได้บนบานศาลกล่าวแล้วนะคะ ก็ขอพรบอกปู่นะคะว่า ถ้าเพื่อนได้บรรจุพนักงานก็จะมาอีกนะคะปู่นะคะ สรุปว่าเพื่อนไม่เกินปีนะคะ เพื่อนก็ได้บรรจุเป็นพนักงานนะคะ เราก็เลยมีโอกาสได้มารอบ2นะคะ เพื่อมาไหว้กราบปู่นะคะ ทุกคน
มงคล
สมัยก่อนนะคะ วัดหน้าพระเมรุนะคะ เป็นวัดเดียวที่พม่าไม่เผาทำลายนะคะ ทุกคน อันนี้เราก็อ่านประวัติมาเนาะ ตอนนี้ฝ้ายกำลังจะพาทุกคนไปไหว้พระคันธราชนะคะ ทุกคนเป็นศิลาสีเขียวนะคะที่ใหญ่ที่สุดแล้วก็อายุยาวนานนะคะ ทุกคนเราก็ไปขอขมาขอพร ชีวิตติดขัดค้าขายไม่ดี คู่รักไม่สมหวังอะไรประมาณนี้ค่ะ ทุกคนมาขอพรไหว้ปู่นะคะ รับรองสำเร็จแน่นอนเพราะว่าเจอมากับตัวค่ะทุกคน จะบอกว่าบรรยากาศข้างในนะคะ ตอนที่ฝ้ายเข้าไปมันรู้สึกแบบว่าร่มเย็นสุขุม รู้สึกมีความศักดิ์สิทธิ์มาก มันเป็นแบบว่า แบบเย็นแล้วก็แบบ ศักดิ์สิทธิ์อะทุกคนแบบว่าขนลุกอะมองไปที่พระคันธราชอะค่ะแบบเป็นแบบขนลุกมากค่ะทุกคน ศักดิ์สิทธิ์จริงๆทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ มาดูกันว่าฝ้ายจะพาทุกคนไปไหนอีก สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ ถ้าผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะคะทุกคน บ๊ายบาย